ครับสวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้จะพามาเบิ่งวิธีการถอนมันครับ บางหันพาเบิ่งลำนะบ้านจะพามาเบิ่งอันหัวมันครับบ้าน โอ้ยครับ เข้าท่าอยู่ครับ มื้อนี้จะพามาเบิ่งมันหัวใหญ่ของพ่อไผ่ครับ <laughs> สวัสดีครับพ่อ
ครับครับครับสวัสดีครับครับมื้อนี้ พอการนี้คือเก่าครับผ่านช่องแหว๋วเชิดสาย ครับมื้อนี้เพิ่นมีโอกาสนะครับมาเยี่ยมชมหัวมัน กะสิมาชวนพี่น้องเบิ่งนะครับ
มาเยี่ยมมันหัวบักใหญ่ๆ
มันเป็นพัน
บ่ฮู้ครับ
พันหกเก่าครับเสีย
โอ้พระพันธุ์หยังครับนี่
พันเพิ่นว่าระยองหกเก่า
โอ้เจ้าพ่อผมเบิ่งหัวมันมันมันแปลกเนาะครับเนาะ
แต่ว่าจะต่างกันกับระยองแปดหนึ่ง
โอ้มันหัวได้หลายเนาะ
อันนี้ หัวสีแดงๆ
ครับ หัวแดงๆได้หลาย
แต่ไปเจอสภาพกับพื้นที่ดินแข็ง
โอ้
ตามผมเปรียบเทียบ
โอ้นี่บ่ครับ
ขั้นที่ว่าขั้นที่ว่าล่ำ
โอ้
ขั้นที่ว่าล่ำเพียงหำกับบ่แม่นครับหำอยู่เทิงพี่
หามันอยู่เทิงอยู่ <laughs> โอ้
เออ แต่ว่าล่ำอยู่รุม ล่ำต่ำๆครับแต่ว่าเปรียบเทียบหัวนะครับ พี่น้อง
โอ้ยครับ
ก็เป็นลักษณะเป็นหวีเป็นสัน
โอ้
แต่ขาดว่าขั้นไปถือดินดำด่วนพ้นทราย
หัวดี คือตัวน่ะคือตัวน่ะ
ก็คือสิ ครับก็คือสิหัวใหญ่กับหัวยาวกว่านี้
โอ้ อีหยังก็พันหยังก็พอ
พันธุ์ระยองหกเก่าครับ
หกเก้า
ครับระยองหกเก่า ก็มาเจอก็สภาพดินแข็งดินดินเป็นก้อนดินบนดำด่วนนะครับเสีย
ดินแข็งครับ
ครับมันก็เป็นหัวกระชันๆแต่ว่าโดยโครงสร้างเพิ่นคือผมว่าก็เปรียบเทียบแล้วก็
เออ
ถือว่าผ่าน
สุดยอดครับ
ครับกับสิเปรียบเทียบกับลำ
อีหลีครับอีหลี
ก็คือผมว่าคันแต่ว่าลำเพียงหำก็บ่แม่น หำอยู่เทิงลำอยู่ต่ำอยู่
<laughs>
พี่น้องลองเบิ่งครับว่าลำกับหัวนะครับ
โอ้
เออศึกษาเปรียบเทียบสมดุลกันบ่ เอ่อสำหรับผมผมว่ามัน
สุดยอดนะครับ
มันผ่านอยู่ครับเสีย
ครับสุดยอดแม่นครับ
สมลำเพิ่นนะครับ
สุดยอดครับสุดยอด
ครับก็ถือว่าขอบคุณขอบคุณครับแล้วเจิดใช้ได้นำสิ่งดีๆฝากพี่ฝากน้องครับ
ครับ
ครับครับขอบคุณครับเสีย
ครับ <laughs> เอาเดี๋ยวผมจะพาเบิ่งหัวมันครับ โอ้ยพี่น้องครับ เข้าท่าอยู่ครับบุญ ผู้ใดสนใจจงค่อยว่าเด้อครับ ปีนี้เพิ่นคือสิบ่ให้หรอกครับซ่อมเบิ่งลำมัน
โอ้ลำอึดหลาย
ลำอึดเพิ่นว่าปีนี้เพิ่นบ่ให้แต่ว่าปีหน้าไผสนใจติดต่อพ่อไผ่เฮาโลดครับเพราะว่าเพิ่นจะขยายพันธุ์ปีนี้สิได้หลายอยู่ครับ
ลำสัน
โอ้งามอีหลีอยู่ครับ
แต่ว่าติดแต่ดินนะครับ
ครับคันแม่นคันแม่นเฮ็ดแห้งนี่คือสิน้ำหนักดีเนาะพ่อเนาะ
ดินแดน อ่าเพิ่นว่าแป้งหลายนะครับ แป้งหลายพันนี่แป้งหลาย
โอ้
ถ้ามันหลายก็พอจะไปโรงแป้งอยู่นี่มันพอกระเทือน
ครับ
พอจะได้พอรถครบล้อ เออเปรียบเทียบ
เบิ่งครับพี่น้อง น้ำมันกับหัวมันครับ <laughs> แต่ว่าปีนี้บ่ขายน้ำมันครับเพิ่นว่า ปีหน้าจังค่อยอยากได้ติดต่อโลดครับเดี๋ยวผมสิพามาเบิ่งครับ พอได้อยู่ดอกปีหน้าปีนี้ อย่าฝ่าเอาของเพิ่นเถอะครับให้เพิ่นขยายพันธุ์ซะก่อน <laughs> เข้าท่าแห้งครับพุ่นนะ อู้
เป็นยังไงหาว่ามันหาเขียดหมูมันนะดินเนี่ย
โอ้
ดินแกนว่ามันหาเขียดหมู
ดินตัวนี้ถือว่าดินดีเลยครับนี่บ่บ่
ดีอยู่แต่ว่าหันพิษแต่ว่าบ่ล้วนสุยนะ
ครับเข้าท่าอยู่
เออเป็นดินแน่นๆครับดินแน่นๆเป็นก้อน
โอ้
โคโลคิดีจังซี่ติ
โอ้สองไร่นี่ก็สิบ่ได้บ่ห้าหมื่น
ก็สิทั้งคือว่า
ได้อยู่ดอกมันหัวดี
เนาะน้ำหนักดีเนาะ
ครับมันหัวดี
เออหัวดีน้ำหนักดี ก็ค่าอยู่ก็ไปเลาะนั่นก็สิสิหนานั่นก็
โอ้
เออแต่แถวจะเป็นดินล้วนแน่
ครับ น้ำก็มีแน่เนาะ
เออแม่นลำก็มีแน่ก็
น้ำ ครับ
ก็คือสิพอได้เฮ็ดแนวอยู่ นี่มันก็เป็นเบื้องๆมันดินแน่นๆแน่นแกนเป็นโคโลเคเรอย่างนี้
โอ้ ยี่สิบไร่เนาะ
แม่น
โอ้ เข้าท่าเด้พี่น้องเพิ่น
แต่ว่าก็เป็นตะมุกแซ่บตัวเรื่องแนวเมื่อกี้
ครับเป็นตาแซ่บอยู่ มัน หัวได้หลายคือมันหานาทีนี่เนาะ
แม่นคือมันหาหน้าที่ก็เด้อ
โอ้ยพู้นน่ะ
เบิ่งไม่ใหญ่นี่โยกสามสี่เทื่ออยู่
เอ้ยเจ้าค่อยขึ้นเนาะบ่ขี้ร้ายเด้อคันปานนี้
เออ
เน่าก็บ่มีพอหม้องบาดนี้
บ่ไม่เอา
โอ้ยครับเบิ่งเด้อครับวิธีการเอามันขึ้นครับ
ไงตรงไงดินขึ้นซะก่อน
เออ พู้นน่ะ
ดินก่อนอย่าให้มันเต็ง
พู้น
ไงดินขึ้นซะก่อน
เอ้ย
หัวกรอบ
มันคือจังซี่สิใช่อยู่
ครับ อือ
เป็นหวี
อือ
เปรียบเทียบ <laughs> ว่า
อู้
ครับจะเปรียบเทียบกับลำ ลำหน่อยๆสั้นๆแต่ว่าโครงสร้างเป็นหวีเป็นสั้น ถือว่าผ่านเนาะเสียเนาะ
ครับสุดยอดแล้วครับ
ครับผ่านผ่านครับ สมเปรียบเทียบกับลำนะครับ หน่อยอยู่แต่ว่าลงหัว <laughs> นี่แหละครับว่าหน่อยลงหัวนี่พอ
โอ้ <laughs> เห็นแล้วอ๋อหน่อย <laughs>
<laughs> หน่อยหน่อยหน่อยอยู่แต่ว่าลงหัวนี่ครับของแท้
โอ้ โอ้โฮ
หน่อยหน่อยลงหัว
อื้อฮือ
แต่แถวนี้สิเป็นดินล้วนเนี่ยนิดนึงนี่